ครับกราบสวัสดีช่วงแลงของวันที่ 3 กันยายน พ.ศ. 2566กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101กราบสวัสดีแฟนทาง Facebook ของง่วงมุนิเมสี Uc พระโคซิ่งเลยและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับสำหรับคลิปนี้ กาสิมาเปิดงัวเล่หลังขึ้นกำไรพ่อแม่พี่น้องอีกเช่นเคยครับ ก่อนอื่นก็ต้องนำเรียนพ่อแม่ พี่น้อง FC ที่ติดตามทางช่องและพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปของทางช่อง ที่มาเปิดดูๆรีวิวดูๆงัวชุดเก่าก็เนื่องด้วย บางที่เปิดร่วมกันไปแล้วก็มี FC ขอซื้อขอแยกออกไป บางที่กะ เลี้ยงไว้โดน ย่อมขาดทุนก็เว้ากันตรงๆครับพี่น้องครับ บางที่ก็เหลือทุนน้อย แต่ว่ากล้าท้าครับพี่น้องครับผู้ใดได้ไปเลี้ยงคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับเป็นงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับเขาเรื่องเลยครับพี่น้องครับแม่ลูกผู้งัวลูกแรกแม่130บวกลบ2นะครับแม่ก็ติดเล่นะครับพี่น้องครับ ติดเล่กับมันก็หนาด่างหางดอกเป็นธรรมดาครับพี่น้องครับ งัวเล่ครับพี่น้อง นี่ครับ ลูกไส้อายุ3 เดือนบวกไปหา4 เดือนนะครับพี่น้องครับ แม่รุ่นท้องครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกไส้เพิ่น ลูกไส้อ้วนๆน้ำนมแม่ดีครับพี่น้องครับ มองเอาเลยครับพี่น้องครับ18,000 บาทครับพี่น้องครับเนี่ยครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอน18,000 บาทนี่ทางคอกก็ยัง จะส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันถ้ามันไกลกันน่าเกลียดก็อย่างที่ผมย้ำหลายๆคลิปว่าให้ซอยค่าน้ำมันทางคอกน้ำเนี่ยครับพี่น้องครับ เอาบอกกันตรงๆครับอย่าเป็นคนเห็นแก่ได้ครับพี่น้องครับการซื้อขายครับพี่น้องครับ อันใดพ่อยวนๆกันได้อันใดพ่อแบ่งปันกันได้ก็แบ่งกันปันกันไว้ครับพี่น้องครับขายไปโดนๆเดียวขายทีเดียวครับผมชี้ทั้งสี่ครับพี่น้องครับผมไม่ได้ขายมือนี้มือเดียวครับรับรองไปลงรถบ่อายแท้แน่นอนครับพี่น้องครับนี่ครับ18,000 บาทครับ แม่สดๆนี่ครับพี่น้องครับแม่เป็นไทยกลางผสมชาโลเล่แล้วครับ ลูกชายเป็นลูกผสมชาโลเล่ นี่ครับคิดในอีกแง่หนึ่งครับพี่น้องครับอันนี้ก็แล้วแต่สายพันธุ์ครับพี่น้องครับราคา ซ้ำๆกับงัวไทยแม่ลูกเลยครับเป็นงัวไทยกลางครับผมขายครับพี่น้องครับนี่ครับกาท่ากาการันตีครับท่านใดที่สนใจ กาโทรมาเลยครับ065-207-6884พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลมันฝางอำเภอกาเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับพี่น้องครับ ครับใจลูกสีปอดเด้อครับพี่น้องครับแม่หนาด่างหางดอกก็จริงแต่ว่าใจลูกสีปอด ถ้ามันติดเล่มันก็เป็นจังซี่แหละครับพี่น้องครับงัวครับ บัดนี้มามังคมนี่ครับ แม่ลูกผู้ลูกตัวที่สองแม่เปอร์เซ็นต์ทองสูงครับลูกไส้อายุ5 เดือนบวก แม่ยาวๆสูง135บวกลบ2นี่ครับพี่น้องครับ มึงกากครับพี่น้องครับ สำหรับคมนี้เอาไป19,000ครับพี่น้องครับ19,000 บาท เนี่ยครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอน ถ้าเว้าแบบหยาบๆเว้าภาษาชาวบ้านว่าเอาไปขาปั้นพูดขาขายเนื้อกิโลกับบ่ขาดทุนหรอกครับพี่น้องครับ นี่ครับ 19,000 บาทส่งฟรี200 กิโลเมตรคือกันครับพี่น้องครับบัดนี้ถ้ายกแม่ลูกผู้สองคมครับพี่น้องครับ เอาไปในราคาสุดคุ้มครับพี่น้องครับ35,000 บาทครับพี่น้องครับ นี่ครับบ่มีไผกล้าหันราคาลงคือช่องผมแท้ครับพี่น้องครับกล้าท่าเลยครับพี่น้องครับเราก็ส่งฟรีอีกบ่ได้ไปคิดค่ารถกับปีกระป้อยอีกครับพี่น้องครับเก็บเงินปลายทางพร้อมครับพี่น้องครับ ตรงปกตรงสเปคแน่นอนครับพี่น้องครับเนี่ยครับสียกสีแยกได้หมดโคมใหญ่19,000โคมน้อย18,000ส่งฟรี200 กิโลเมตรเปอร์เซ็นต์ทองสูงทั้งสองแม่ด้วยครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยด้วยครับพี่น้องครับ ครับวันนี้มาเมืองแม่ลูกเมียครับนี่ครับลูกตัวที่สองแม่135 บวกลบ 2ตัวนี้เจ้าของเก่าเพิ่นแจ้งมาว่าทับแล้วสิเข้า2 เดือน ทางคอกบ่ได้ตรวจท้องครับเอาไปรุ่นท้องเอาครับพี่น้องครับ ถ้าตรวจท้องก็สิเป็นงัวแพงเตะเข้าไปอีกพอมีน้องก็ซื้อบ่ได้อีกครับพี่น้องครับพอมีค่าใส่ใจ แม่นสิท้องบ่ท้องมันก็มีค่าใส่ใจครับพี่น้องครับการตรวจท้องครับพี่น้องครับ นี่ครับลูกสาวอายุ4-5 เดือนครับ แม่ทับแล้วครับพี่น้องครับ สำหรับโคมนี้ เอาไป ในราคาสุดคุ้มเหมือนกันครับพี่น้องครับ25,000 บาท 25,000 บาทนี่ได้แม่ลูกเมียสวยๆลูกผสมบามันครับพี่น้องครับแม่ก็เป็นไทยกลางพาบามันเหรอครับพี่น้องครับ นี่ครับท่านใดสนใจก็โทรมาได้ครับ 065-207-6884 ได้ครับพี่น้องครับ หรือท่าน สิยกสามโคมก็ได้ครับพี่น้องครับ ถ้ายกสามโคม ผมก็สิลดโคมนี่ลงให้อีกครับพี่น้องครับถ้าเว้าเรียงยกสามโคมครับ ชุดนั้น35,000 35,000เป็น58,000 บาทครับง้อหกโตครับพี่น้องครับเอา ถือๆกันไปเลยครับพี่น้องครับถ้ายกสามโคมนะครับพี่น้องครับ58,000 บาท นี่ครับส่งฟรีให้200 กิโลหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ เมืองคลิปแม่ครับเด้อครับพี่น้องครับคลิปเฮาบ่ได้ถ่ายทำแบบคอนเทนต์ เน้นย้ำหลายๆคลิปก่อนที่ซื้อกะ ปรึกษากันคนในครอบครัว เห็นดีนำกันกะจ้องให้ซื้อครับพี่น้องครับ นี่ครับลงทุนงัวราคานี่ ถ้าเอาไปเลี้ยงเราขาดทุนกะถ้าเว้าแบบ ภาษาชาวบ้านก็บ่ต้องเลี้ยงหรอกครับพี่น้องครับ บ่ต้องเอางัวหยังไปเลี้ยงครับแม่นเอางัวงามไปเลี้ยงก็ขาดทุนคือเอาครับขนาดงัวโตละหลักพันเอาไปเลี้ยงก็ยังขาดทุนนี่ก็ หยุดไว้ครับพี่น้องครับไปหาเฮ็ดแนวอื่นครับพี่น้องครับ นี่ครับเว้ากันตรงๆครับพี่น้องครับบ่แม่นเว้าดีใส่ช่องเจ้าของครับพี่น้องครับ FC ที่ติดตามทางช่องก็สิฮู้จักอยู่ดอกครับถ้าเฮาว่า เล่หลังสุดคุ้มกับขายงัวเนื้องัวร่มชุดออกได้นี่ ท่านได้ไปในราคาที่ สุดคุ้มแน่นอนครับบอกเลยได้ว่าสุดคุ้มแน่นอนครับ นี่ครับลงรถแล้วบ่อายนั่งกินข้าวนำกันได้ครับพี่น้องครับงัวทุกโคมอยู่นี่ครับพี่น้องครับ สนใจสิยกสิแยกได้เมื่อได้ครับพี่น้องครับ ราคาก็อย่างที่ผมนำเรียนไปครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็เน้นเป็นทางโทรศัพท์ได้ครับพอดีถ้าคอมเมนต์มาทางช่อง YouTube ผมกับบ่ค่อยได้เข้าไปตอบปานใดเพราะว่าผมบ่ได้ ผมไม่ได้เน้นยอดไลค์ทาง YouTube ครับพี่น้องครับ ผมเน้นเป็นยอดขายงัวครับพี่น้องครับเพราะว่า ผมบ่ได้มีทีมงานตัดต่อวิดีโอไหมครับผมหม่องดีก็ลงหม่องบ่ดีก็ลงถ่ายแล้วก็ลงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเลยครับ บ่มีทีมงานคอยเบิ่งว่าคอยคอมเมนต์มาคอยตอบคอมเมนต์ครับมีผมผู้เดียวครับที่ตอบในช่อง YouTube ครับพี่น้องครับก็โทรมาแล้วกันครับพี่น้องครับ ถ้าผมบ่ได้รับผมก็สิโทรกลับเองครับพี่น้องครับ กฎกติกาทางข้อก็เช่นเดิมนะครับพี่น้องครับอย่าโทรเล่นโทรตัวโทรต้มกัน อย่าโทรความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับบ่แม่นว่าแฮงขายถือแล้วแฮงตัวกันไปส่งครับพี่น้องครับ มัน